เลขไมล์เพียง หมื่นห้าพัน กับ Toyota Yaris Ative หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ และคันนี้นะได้โฉมปัจจุบันแล้วนะคะสวยๆเลยเพิ่งเข้ามานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นรูปแบบใหม่ค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ล้อของเขาค่ะเป็นล้อจากโรงงานขอบ สิบหก นะคะ สี two-tone สวยๆแบบนี้เลยค่ะ การเข้าออกตัวรถเป็นแบบ keyless ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขานะคะ มาในโทนสีดำได้เบาะผ้านุ่มๆไปเลยค่ะ หน้าจอค่ะเป็นแบบ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ด้านท้ายโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ รถสี่ประตูที่ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆเลยค่ะ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่เครดิตดีค่ะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอน แล้วพบกันนะคะ